ครับ สวัสดีครับ ร้านวิเชียร เชียงกงนะครับ วันนี้ก็ มีรถเข้ามาใหม่นะครับ ช่วงค่ำๆนะครับเย็นๆเดี๋ยวจะพามาชมรถ6ล้อ NKR นะครับ110แรงนะครับ ตัวนี้ เพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวก็จะพามาชมรอบๆคันนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้กระบะจะสวยนะครับ ตัวนี้ กระบะความยาวจะ ประมาณ4 เมตร 20นะครับ NKR นะครับ110ตัวนี้ก็จะเป็นพื้นไม้ธรรมดานะครับ พื้นสวยนะครับ กระบะสวยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น5น็อตนะครับ ตัวนี้จะเป็น5น็อตนะครับน็อตล้อ5น็อตน็อตสองข้าง6ตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นยางขอบ16นะครับ750ตัวนี้700ขอบ16นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวมาชม คานหน้าและยางหน้าก่อนนะครับ ตัวนี้ข้างหน้าก็จะเป็น5น็อต ขอบ16เหมือนกันนะครับ ยางสวยครับยางหน้า อีกด้านหนึ่งนะครับ700ขอบ16เหมือนกันนะครับยางหน้าครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง ISUZU 4BE 1นะครับ110นะครับฝาดำ นะครับสภาพเครื่องนะครับตัวนี้จะเป็นปั๊มแถวนะครับ เป็นปั๊มแถว ตัวนี้ จะเป็นทางขนส่งต่อเลขซีใหม่นะครับเลขจังหวัดนะครับตัวนี้ นี่ครับเลขซีครับ ตัวนี้คัสซีสวยมากนะครับ นี่ครับสภาพคัสซี สภาพเดิมๆเลยครับคัสซีตัวนี้ ไม่มีรอยผุเลยนะครับ ครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อเพลาอีกด้านหนึ่งนะครับ ยางหลังไม่สวยนะครับตัวนี้ สภาพยาง ก็จะพามาชมคัสซีอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับสภาพคัสซีอีกด้านหนึ่งนะครับสวยครับไม่มีรอยผุเลยนะครับทั้งด้านนอกและด้านในนะครับ สภาพเดิมๆเลยครับกิ๊กๆเลยตัวนี้ นี่นะครับ สภาพเครื่อง นี่ปั๊มโซล่านะครับจะเป็นปั๊มแถวนะครับตัวนี้ เอาหัวลงกันแล้ว เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับตัวนี้ ทะเบียนขาดเกิน3 ปีนะครับ ทะเบียนขาดเกิน3 ปีทะเบียนพร้อมโอนนะครับตัวนี้ ภายนอกก็จะมีรอยตำหนินะครับ ขอบหน้าตัวนี้ก็แตกนะครับ ครับประตูด้านขวาของคนขับนะครับ พอดี รถคันนี้ถอยชนนะครับ ชน นิดหน่อยนะครับตัวนี้ประตูก็เลยปิดไม่ค่อยได้นะครับ เก็บรายละเอียดนิดหน่อยก็โอเคนะครับตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวมาชมสภาพภายในครับ นี่ครับ ตัวนี้เราแก้ตรงนี้ก็คือจบเลยครับ ประตูนะครับ ภายในนะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถามทางร้านวิเชียรเชียงกงของเราดูนะครับผมตัวนี้เป็นเกียร์สั้นนะครับ ตัวนี้เกียร์สั้น ตัวนี้ประตูก็จะเป็นหูช้างนะครับ เดิมๆเลยครับ เบาะก็ มีรอยขาดนะครับ เบาะคนนั่งนะครับ กับเบาะคนขับครับ นะครับสภาพ นี่ครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมีรอยแตกนะครับ นี่ครับ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถพร้อมใช้งานเลยนะครับ ตัวนี้ ก็เก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับ ก็ไปใช้งานได้เลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้ เครื่องดีมากนะครับ ตัวนี้ 4PE 110 นะครับ ตัวนี้เครื่องสวยนะครับ ประตูก็จะปิดไม่ค่อยได้นะครับ พอดีมีรอย ถอยชนนะครับ ประตูถอยชนอยู่ เผื่อถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถามกับทางร้านวิเชียรเชียงกงของเราดูนะครับ หรือช่อง YouTube วิเชียรเชียงกงของเราก็ได้นะครับ ตัวนี้ ISUZU NKR 110 แรงนะครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊มแถวนะครับ ทะเบียนขาดเกิน 3 ปีนะครับ รถพร้อมใช้แต่ เก็บรายละเอียดนิดหน่อยครับ คือประตูครับตัวนี้ นะครับ ครับก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถามดูนะครับครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้อ ฝากแน่เด้อ ช่องวิเชียรเสียงกง ลูกค้าท่านใด อยากได้อะไรรถยนต์ แวะเข้ามาดูชม เรายินดีต้อนรับ เรายินดีต้อนรับ